ความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแปลงของนางปวริศา สีธิอินใจตั้งอยู่ที่บ้านม่วหมู่ที่สี่ตำบลทุ่งงามอำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เน้นการจัดการพื้นที่ดินและน้ำอย่างมีระบบโดยประยุกต์ภูมิปัญญาพื้นบ้านเพื่อฟื้นฟูดินน้ำและความหลากหลายทางชีวภาพให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมซ้ำซากการทำหนองและคลองไส้ไก่ช่วยเก็บน้ำในฤดูฝนไว้ใช้ในฤดูแล้งลดน้ำท่วมขังและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดินและสร้างความมั่นคงทางอาหารลดต้นทุนการผลิตและพึ่งตนเองได้สามารถเพิ่มรายได้เหลือจากกินสามารถขายเกิดอาชีพเสริมฟื้นฟูระบบนิเวศดึงดูดสัตว์มีความหลากหลายทางชีวภาพฟื้นฟูจุลินทรีย์ในดินและอีกทั้งยังสามารถปรับใช้ได้ในแต่ละพื้นที่ตามขนาดและสภาพภูมิประเทศไม่จำกัดขนาดพื้นที่และสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ให้บุคคลภายนอกที่สนใจเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการพื้นที่การวางแผนการปลูกพืชผักและไม้ยืนต้นต่างๆ ปลูกพืชหลากหลาย สอง การบริหารจัดการน้ำ แบบน้ำหยด สาม การเพาะขยายพันธุ์พืชเอง สี่ การทำอุปกรณ์กำจัดแมลงโดยไม่ใช้สารเคมี ห้า การเพาะเลี้ยงแหนแดง หก การทำนาและ เจ็ด การทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สำหรับความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้แก่ ผลผลิตด้านอาหาร โดยมีการปลูกข้าวปลอดสารพิษผักพื้นบ้านและผักสวนครัวผลไม้ตามฤดูกาล พืชสมุนไพรเพาะเลี้ยงแหนแดงและเลี้ยงปลาในหนอง ผลผลิตด้านสิ่งแวดล้อมเกิดความอุดมของดินน้ำและความหลากหลายทางชีวภาพมีระบบน้ำใช้ตลอดปีจากหนองและคลองไส้ไก่ฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ทุกพื้นที่ ผลผลิตด้านเศรษฐกิจเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจากการพึ่งตนเองมีรายได้จากการขายผลผลิตสร้างอาชีพและกิจกรรมต่อยอด ผลผลิตด้านสังคมและจิตใจเกิดความสุขความภาคภูมิใจในการพึ่งตนเองสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนเยาวชนและผู้ที่สนใจได้มีการแบ่งปันองค์ความรู้และผลผลิต ปัจจัยสำคัญที่นำสู่ความสำเร็จ คือ การปรับ mindset เปลี่ยนความคิด ทำความเข้าใจเป้าหมายของโคกหนองนาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนเป็นวิถีชีวิตมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์เรียนรู้อย่างเชี่ยวชาญและอยู่ร่วมกับธรรมชาติ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีการวางแผนในการบริหารจัดการออกแบบพื้นที่อย่างเหมาะสม ลงมือปฏิบัติจริง การสร้างเครือข่ายให้เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งต่อความรู้เพื่อขยายผลในชุมชน การต่อยอดเพื่อสร้างรายได้แปรรูปผลผลิตเป็นสินค้าเพิ่มมูลค่าสร้างตลาดชุมชนออนไลน์หรือออฟไลน์นำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจควบคู่กับการพึ่งตนเอง ทำในสิ่งที่ถนัดและรักโดยไม่ได้ฝืนหรือบังคับตนเอง ติดตามประเมินผลและปรับปรุงสังเกตการเติบโตของพืชการเก็บน้ำและผลผลิตเรียนรู้ข้อผิดพลาดเพื่อแก้ไขให้เหมาะกับพื้นที่และบริบทของตนเอง จึงทำให้ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ โคกหนองนา แปลงของนางปวริศา สีธิอินใจตั้งอยู่ที่บ้านม่วหมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จสร้างแรงบันดาลใจและเป็นต้นแบบให้กับผู้ที่สนใจได้เป็นอย่างดี